สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสปอย royalepass A5 รวมไปถึงกล่องถัดไปหรือว่า skin ถัดไปของเกม pubg mobile เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารอบนี้มีอะไรที่น่าสนใจที่กำลังจะเข้ามาบ้าง ไปดูกันเลยครับ ในคลิปนี้สนับสนุนโดย เรดโพชั่น รับเติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง ตอบเร็ว เติมไว ปลอดภัยแน่นอน และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะสำหรับผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook เรดโพชั่น รับเติมเกมได้เลยครับ มาเริ่มกันที่หน้าล็อบบี้กันก่อนครับ ก็จะเป็นล็อบบี้ที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชั่นใหม่นะ เป็นแนวแบบจีนๆนะคุณผู้ชม มีปลาทอง มีปราสาท มีเกาะลอยฟ้าอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม โห น่าจะมาช่วงวันตรุษจีนมั้งเนี่ย คราวนี้ก็จะเป็นของรางวัลของ C6 นะคุณผู้ชม หรือว่า Cycle 6 นะ ก็จะเป็นชุดนี้เลย เป็นชุด hood สีแดงตัดกับสีดำแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับชุดของ Assassin มีมีดเหน็บอยู่ที่เอวด้วย โอ้โห อย่างเท่เลย รวมไปถึงเครื่องร่อนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเครื่องร่อนของเขา ตอนนี้มาดู royalepass A5 นะ นี่ครับก็จะมีตาให้เราดูนะครับคุณผู้ชม C6 S16 มีกรอบรูป นี่ครับ และรูปอวตารนี่เลย เป็นผู้หญิงคนนี้ครับคุณผู้ชม โอ้ย ชุดนี้สวยมากเลยครับ เป็นชุดคล้ายๆกับชุดกิโมโนเลยนะ นี่ครับ เป็นผู้หญิงที่มีเขาอยู่บนหัว ผมสีขาวนะครับ แล้วก็มีระเบิดขวดลายจิ้งจอก โอ้ น่าจะเป็นปีศาจจิ้งจอกมั้งเนี่ย อันนี้ก็คือ skin ในเลเวลที่ 100 นะ แล้วก็จะมีท่าเต้นอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ มีท่าเต้นที่แบบสามารถอัปเกรดได้ แล้วก็มีท่าทางนะครับ เยอะแยะมากมาย รวมไปถึง royalepass A5 รอบนี้นะครับ จะมี skin ของรถเป็นรถเวสป้านั่นเองนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูสัตว์เลี้ยงกันบ้างครับ สัตว์เลี้ยงที่จะเข้ามาใหม่นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ Line Friends เนี่ยจับมือกับเกม pubg mobile อีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เรียกว่าเป็นการกลับมารอบนี้เนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นเจ้าซัลลี่ เจ้าหมีบราวน์อะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เพิ่มเข้ามาด้วยนะ และนอกจากนั้นก็ยังมี skin ของชุดด้วย นี่ครับคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่ามีสัตว์เลี้ยง อย่างเจ้ากบ เจ้ากระต่าย เจ้าหมี แล้วก็เจ้าเป็ดน้อยนั่นเอง เป็ดหรือไก่วะเนี่ย <laughs> ดูไม่ออกอะโอ้นี่ครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าสัตว์เลี้ยงนี่น่ารักมากเลย บอกได้เลยว่าไม่พลาดแน่นอนครับ เพราะว่าผมก็ชอบตัวการ์ตูนของ LINE เหมือนกันนะ โอ้และอันนี้อะไรครับเนี่ย เป็นชุด น่าจะเป็นชุด ultimate นะครับคุณผู้ชม มาพร้อมกับ skin ที่แบบออกแนว dark dark นะ นี่ครับคุณผู้ชม skin ของปืน M416 โอ้อย่างเท่เลยคุณผู้ชมโอ้อันนี้เป็น skin ปืนอัปเกรดนะครับ นี่ครับ เรียกได้ว่า M416 อัปเกรดตัวใหม่นี่เท่ใช้ได้เลย เป็นแนวแบบ devil dark dark นะครับคุณผู้ชม เป็นปืนของจอมมารอะไรอย่างนี้นะสังเกตจาก loot box นะครับ นี่ครับแล้วนี่ครับปืนโอ้โห อย่างเฟี้ยว ตัวนี้ก็จะเป็นรูปอวตารของมังกรอะไรสักอย่างนะคุณผู้ชมคือ มันเท่มากเลยอะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ อาจจะเป็น skin หรือว่า อาจจะมีเทพเจ้ามังกร เป็นชุดมังกรนะคุณผู้ชมถ้าให้เดาเนี่ย นี่ครับเป็นเกี่ยวกับมังกรอะไรอย่างนี้นะน่าจะเท่มากๆเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ตูนผู้หญิงนะครับ น่ารักน่ารักแนวคิคุอาโนเนะแล้วก็นี่ครับ อันนี้เท่มากเลยอ่ะตัวละคร คล้ายๆกับในเกมแบบพวก RPG อะไรอย่างนี้นะ แล้วนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับบางอันนี่มันก็จะบอกเราได้นะว่า มันจะมีการจับมือกับอะไร จะมี skin อะไรอย่างนี้ โอ้แล้วนี่ครับกรอบรูปครับคุณผู้ชม สีสันสวยงามมากเลย โอ้มีแนวทะเลทรายอะไรอย่างนี้ด้วยนะ และนี่ครับคุณผู้ชมมังกรน่ะ skin น่าจะเท่มาก Academy คืออะไรวะเนี่ย โอ้ลายน่ารักน่ารักลายหัวใจลายกุหลาบ และนี่ครับน้องกระต่ายนะ ส่งรูปหัวใจแบบนี้ให้ โอ้น่าจะเป็น skin ของตัวละครหรือเปล่าครับคุณผู้ชม ก็เดากันได้นะ โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม